มันจะบ้าอย่างว่ามันอัดมันเอ็ดมาแล้วก็มันลบ ไปติดไปติด
ตอนไหนอ่ะ ไม่ใช่ว่าแกลบพี่ลบผมอ่ะพี่ พี่ทิพย์อ่ะ
ไม่รู้ว่าเห็นแกปุ๊บวันนั้น
อ๋อวันนั้น
ผมไปทิปแกก็
อ่า ล่าสุดแอดไปใหม่แล้วนะ
อืม แกคนสนุกสนุกไปทิป เฮฮาเดี๋ยว
ไม่ได้อะไรหรอกผมไม่ได้อะไรหรอก
อืม
อืม
ปิโยะ ปิโยะตรงไหนไม่คุยกับไอ้โดมนะโดมคุยกับโดมอยู่ตรงนั้นเนี่ย
เอาล่ะ
โดมไปเข้าวางอยู่
ทำไม
โดมไปเข้าวางอยู่ไหมตรงนั้น
อ๋อ
น้องปิโยะ ปิโยะนี่เขาจะเป็นคนที่ว่า จะพูดเรื่องเซ็กนี่ไม่ได้เลยนะเขานะ
<laughs> อันนี้ผมไม่รู้ด้วย
เออผมเล่าพี่น้ำยัง
อ๋ออันนี้เล่าแล้ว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 
ผมเล่าพี่น้ำยังวะ ไอ้เรื่องนั้นเนี่ย
อ่า
โอ้เรื่อง ผมใช้ไปช่วยแตงกวา
<laughs>
<laughs> เนี่ยผมเล่าพี่มวยด้วยคืนนั้น
อ่า
อ่า เคยว่าไอ้จุ๊บไอ้จุ๊บอ่ะประกาศบนเครื่องว่า หัวเครื่องมาหาผัวกาถึงปียะหัวเครื่อง ถึงผมไม่รู้นึกยังไง หาผัวไม่ได้ก็ไปซื้อแตงกวาตลาดนั้นนะน้อง
เออ
<laughs> ปียะมันเครื่องเลย
แล้วทีนี้แกก็เคืองเลยใช่ปะ
เครื่องเลย
อืม
แตงกวาน้องก็กินกับส้มตำมันไม่ได้ผิดอะไร <laughs> เราก็
<laughs>
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรน้องก็อย่าคิดไปเองแบบว่าน้องคิดน้องก็คิดไปเองใช่ไหม แต่น้องคิดมันเกินเลยมันก็เกินเลย
อ่า
ผมว่าแต่น้องอยู่เฉยๆน้องไม่ต้องคิดอะมันก็สบายใจ
ก็อยู่ใกล้ๆผมนี่เองโย
อยู่ในอยู่แถวๆอ๋อ
อยู่พระราม
กรุงเทพเนี่ยนะ
อยู่พระรามห้าใกล้ๆผมนี่แหละ
อ๋อ แต่พี่ชาติเคยบอกว่า ไม่ใช่คนไทยหรือว่า
ไม่ใช่ แกไม่ใช่คนไทย
ไม่ใช่คนไทยนะ
ไม่ใช่คนไทย
เออ
อ่า
คนที่ผมเลยบอกเลยถึง
อ่า แกเป็น ปิโยเป็นอะไรนะเป็น อะไรและมัน ประเภท
กะเหรี่ยง
พม่า
ไหม
พม่าประเภทพม่าแต่ไม่ใช่พม่าเขาเรียกว่าอะไรนะกะเหรี่ยงเหรอไม่ใช่
กะเหรี่ยงกะเหรี่ยง
มอญอะไรนี่แหละ
กะเหรี่ยงกะเหรี่ยง มอนนี่กัมพูชาเหรอวะ น่าจะเป็นกะเหรี่ยง ไม่แน่นะเราก็บางทีเขาอาจจะเจอเหตุการณ์ร้ายๆมา
อะไรนะพี่
เราก็บอกไม่ถูก บางทีเขาอาจจะเจอเหตุการณ์ร้ายๆมา
อืม ร้ายเหตุการณ์ร้ายอยู่
ไม่แน่นะผมว่านะ
เขาเจอเหตุการณ์ร้ายอยู่เขาเคยเล่าให้ผมฟังอยู่ เจอเจอพี่เขยลวนลามอ่ะ
อ๋อเป็นอะไรพี่ อ๋อจริงเหรอ
อืม
อืมน่าสงสารเนาะ
อืม ผมก็เลยไม่ได้อะไร
เออผมว่าเนี่ยเด็กคนนี้
ผมก็เลยไม่ได้อะไรมากเขาเท่าไหร่ ผมแค่
อืมผมว่าเด็กคนนี้ต้อง
ผมแค่โมโห ลบผมออกไม่บอกผมเนี่ยผมก็เลย
เออ
ผมก็เลยตัดเขาออกไปจากเกมเลย
อืม อ๋อ
<laughs>
เออเขาก็น่าสงสารนะกันนั้นนะ
มันเขาก็น่าสงสารแหละพูดถึงอ่ะ ผมบอกว่าดีนะ โดนลวนลามก่อนรู้จักผมถ้ารู้จักผมแล้วมาบอกผมเนี่ยพี่เขยมันน่าจะเละอะ
อ๋อ แล้วมันอยู่กับใครปีเยอะนี่มาอยู่ที่กรุงเทพนี่
ตอนนี้อยู่คนเดียวตอนนี้ทำงานอยู่คนเดียว
อ๋อ สงสัยมาปักกับพี่มาก่อนนะสงสัยนะผมว่านะแล้วก็โดน
เมื่อก่อนตอนมาประเทศไทยใหม่ๆอ่ะแกบอกว่าแกอยู่กับพี่แล้วก็โดนลวนลาม พย
อ๋อ
พยายามบอกพี่แล้วพี่ไม่เชื่อ
อ๋อ
<laughs>
ใครอะ
อ่าพี่โยแหละพี่โยบอกว่าพยายามบอกพี่แล้วพี่ไม่เชื่อ
บอกผมเหรอ
ฮะไม่บอกพี่สาวเขา
อ๋อ
เออ ตอนเขามากรุงเทพมาประเทศไทยใหม่ๆอ่ะเขาพักอยู่กับพี่เขย
อืม พี่
แล้วทีนี้ก็โดนลวนลามพยายามบอกพี่แล้วพี่ไม่เชื่อเขาบอกพี่สาวเขาว่าไม่เชื่อ
อ๋อ
อืมประมาณนั้น
เออน่าสงสารนะพี่เยอะ
อืม
ขอให้น้องพ้นเหตุการณ์ร้ายๆไปเนาะ
ใช่ ผมก็เลยบอกว่าเออดีไม่รู้จักก่อนถ้ารู้จักผมก่อนนะผมน่าจะตามกระทืบแม่งเลย ผมไม่ชอบมากไอ้พวกลวนลามเนี่ย มึงหิวแค่ไหนมึงไม่ต้องลวนลามมึงไปซื้อเอาก็ได้ตังค์ก็มีไอ้เหี้ย
อืม
ไม่ลวนลามทำไมเพื่อ
เออใช่ ไม่มีประสิทธิภาพ
อืม ผมคิดแบบนั้นนะป่าผมนะคนอื่นผมไม่รู้นะถ้าผมต้องการเมื่อไหร่อะต้องการแบบ
เพื่ออะไร อืม
เออกูต้องการแล้วกูไม่ไหวแล้วกูไปซื้อเลย ประมาณนั้นผมนะ
อืมมันพันหน้า
เออ
พันหน้าน้องวาย
เออ1,500 2,000 3,000ว่าไป ตังค์แค่นี้มึงไม่มีมันก็จบแล้ว <laughs>
แน่นอนเลย
อยู่ในเวทีโดนตรงไหน
เดี๋ยวจะซื้อจะซื้อจะซื้อ
โดนไหน
จะซื้อนู่นน่ะเบอร์สี่อยู่นู่น เอ้า
ไม่ก็โดนตรงไหนก็มักไหน
ไปชุบได้ไหมนี่ พี่รอซื้อแล้วกันผมพยายามรีบวิ่งเข้าไปชุบอะ
มีอยู่นี่พี่
โอเคโอเค
Watch out!
ว้ายเจ็บ
ตัวหนึ่งด้วย
มีโล่อันเดียวนะเพื่อน เอาไปไหน พี่ระวังด้วย โอ้ยสวยเลย
Thank you.
สุดยอด
ครับ
หมดปะ สุดยอด
ในตัวหนึ่งผมหมดเลยทีเดียว
Watch out!
ยังตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมขอซ้ำมาหน่อยดิ
ไม่น่า ผมบอกว่าไม่น่าไปยิงเบอร์สี่เลย
<laughs> เฮ้ยวงบีบ
I need consumables.
อ๋อที่อัพเต็มเลยเบอร์สองพี่ ที่อัพปืน
ไหนพี่เอาไม้ผมมันเดียว ไปเข้าวงก่อนครับ
พี่มีป้าที่อัพปืนเอาผมให้
ครบแล้วครบแล้วของผม
พี่อะไรอ่ะพี่มวยพี่อะไรอ่ะ ไป
เออ
ไปไปไป
มาเบอร์สี่มา
นะครับ
ขึ้นได้ครับ
เฮ้ย
แต่วงอยู่ตรงนี้ได้พี่นะไม่ไกลเลย
เดี๋ยวครับ
อืม
ไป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 ล่าเลยก็ได้
เอานอกวงแล้วเพื่อน พี่
นนนตรงนั้น
มันอยู่บ้านชุบเหรอ
เออ
ตัวเดียว
อยู่บ้านชุบเหรอ
มันวิ่งไปทางด้านข้างหน้าเนี่ยเมื่อกี้
อ๋อ
น่าจะเป็นอยู่หลังหินด้วยไหมพี่
อ๋อนี่ไงนี่ไง
นั่น
ชนแม่งเลย
นู่นอยู่ตรงนู้นตัวนึง
ไหนพี่ฝั่งไหนพี่
นู่นตรงนู้นตรงด้านหน้านี่ นี่
ทำไม
Marked a location.
ทำไมผมมันกระตุกวะ
มีคนวิ่ง นี่นี่นี่พี่ นี่นี่
Watch out!
โอ้ย
Help!
เฮ้ย เลย
ฝั่งไหนฝั่งไหน
โอ้ย
อ๋อฝั่งนี้
Watch out!
เข้ามาในลูกก่อนเข้ามาในลูกนี่ เข้ามาในลูกในลูกเพื่อน
Help!
ไอ้ย่าเห็นไหมมันยิงเราโคตรอยู่
โอ้ โห
โดนตรงไหนอ่ะโดนตรงไหน
มันดูพี่
มันเข้ามายัดแล้ว
นู่นพี่มาแล้ว
Watch out!
โอ้โห
เอาเพื่อนไปแล้ว
ไม่ทันไม่ทันเพื่อนไม่ทันเนี่ย
Thank you. Help!
ไอ้ย่าที่คนลาวอย่างไหนอักยิงพี่ ดำไปดำมา
มาพี่มา มาเข้ามาเข้ามา
นอนอยู่มันนอน
นอนตรงไหนเข้ามา
ไม่ในรูปนี้ในรูปนี้ได้ในรูปนี้ได้
มาเดี๋ยวมันต้องเจอปืนผมมันนอนตรงไหนเนี่ย
หมดร้องเลยผมหมดร้อง
เฮ้ยมันมีคนมามีคนมา
Thank you.
อ้าวจบ
เรียบร้อย
โอ้
We're the best.
โหเพิ่งมา
โอ้อื้อเลยระเบิด